เดี๋ยวผมให้ดูขี้ตังนะครับ พูดเลยขี้ตังอันนั้นเก๋ นั่นเลย เห็น ตาย น่าจะเป็นหมาหลงนะครับ คายไปแล้วครับ ผมไหม <coughs> ทำไมหมาหลงก็เก๋าไอ้สองอย่าง กินแบบนี้ แต่ก็ว่าเป็นหมาหลงมากกว่า ถ้ากินซ้ำแล้ว ก็ไม่เก๋าก็หมาหลงสองอย่าง ได้เหรอ ดึงครับ ดึงคามือเลย วัด นี่ไง อยู่ อยู่ครับผม โอ้ย ปลาดึงครับผม นี่ ดึงอีกแล้ว โอ้ ดึงอีกแล้วครับนี่ ดึง ดึง ปลาอะไรอ่ะ ฮะ โอ้ ดึงอยู่ครับผม ไปได้กินโกนี่ วัด โอ้ อยู่ครับผม อยู่ อยู่ เก ขาดแล้วโก ขาดแล้ว ดึงกูไปเลย ผมเข้าแล้ว ผมว่า เอา ยังอยู่ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ ยังอยู่ ทำไม่ได้ ผู้เป็นไหม ผู้ไม่เท ไปอะโก น้ำไม่เดินเลย เก๋ ปลาได้กินนี่ ก้าวขาม สวัสดีครับ วันนี้มาตกปลาข้างกระชังกันครับ <coughs> เมื่อวาน <coughs> ไปตีหนอนคันเบ็ดหักครับ ซ่อมเสร็จแล้ว วันนี้เลยขี้เกียจไปแล้วครับ มาตกปลาข้างกระชังดีกว่าครับ ตรงนี้มีช่องว่างครับ ตกดูครับ ไม่ได้ตกช่องว่างอย่างนี้นานแล้วครับ วันนี้น้ำเก้าค่ำแล้วครับ น้ำไม่เดินเลยครับ ไม่รู้ปลาจะกินเราไหม เดี๋ยวลองหย่อนช่องนี้ดูครับ น้ำเก้าค่ำ น้ำไม่เดิน ตัวนี้เป็นปลาทูแขกกับกุ้งนะครับ ใช้ปลาทูแขกก่อนครับ ตัวนี้ถ้าบ้านผมเขาเรียกปลากล้วยเขียวครับนี่ ต้องเลือดเยอะๆ อย่างนี้ถึงจะดีครับ จะเรียกปลานักล่ามาได้ดีมาก ปลากล้วยเขียว วันนี้ใช้เหยื่อปลากล้วยเขียวกัน นี่หันซีกเดียวกันครับ ก้มลงไปดูเผื่อมีปลา เบ็ดวันนี้เป็นเบอร์8มั้งครับไม่แน่ใจน่าจะเบอร์8นะครับ มาลองเหยื่อแรกกันครับเบ็ดนี่เอาเบอร์8จริงด้วยครับนี่ เบอร์8นะครับสาย30 ปอนด์ เกี่ยวพุงปลา บับเข้าให้ เนื้อปลา1 ชิ้น บับเข้าไป ครับ เหยื่อแรก ของวันนี้ โอ้พันกลม ไหนอ่ะ มาครับ เหยื่อแรกครับเหยื่อแรกโอ้ปลาขี้ตังเล็กๆโอ้เก๋ขี้ตังตัวเล็กๆนั่นไม่เล็กเอ้ยเก๋เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยนี่ น้ำไม่เดินเลยเก๋ น้ำไม่ขยับเลยครับ น้ำไม่เดินเลยเก๋ น้ำไม่ไหลเลย น้ำไม่ไหลเลย น้ำไม่ไหลเลยครับ มาไปแล้ว น้ำไม่ไหลปลาอะไรจะกิน เงียบกิ๊บ อย่างขี้ตังไงตกขี้ตังข้างบนเนี่ยนั่นนะ น้ำไม่ไหลเลยจริงนิ่งกิ๊บเลย น้ำไม่ไหลครับปลาไม่กินโดเก๋ขี้ตังพุงใหญ่เลย ดูปลามองเก๋ปลามอง ตกกลางน้ำครับตกปลายน้ำปลาไม่กินมีปลากระมองด้วยครับ ตกกลางน้ำเก๋นู่น เดี๋ยวผมไม่ดูขี้ตังนะครับโอ้เดี๋ยวขี้ตังอันนั้นเก๋นอนเลย เดิน ตาย นู่นเลยมันรุมกันได้เห็นดูแล้ว วิด <laughs> โอ้ ขี้ตังเยอะมากครับอย่างนี้ต้องใส่เบ็ดตาเล็กๆนะครับด้วยปลาขี้ตังมีปลามองด้วยเก๋เลยเดี๋ยว เนี่ยก็อยู่ขี้ตังอยู่แล้วตายดูฟูงใหญ่เลยดู ขี้ตังพริก ต้องเป็นตาเล็กก็วิทเอาติดเฉยครับผม <laughs> โอ้นี่ ติดเฉย <laughs> นี่ขี้ตังเป็นฝูงใหญ่เลยนะครับบ้าไปแล้ว อย่าแทงนะ ขี้ตังพริกนะครับ 4:30ครับ มีแต่ปลาเล็กๆเยอะมากเดี๋ยวจะลองเกี่ยวหัวปลาทูแขกไปทิ้งไว้เล่นๆดูครับ นั่งดูน้องเก๋ตกปลาเล็กไป <laughs> มา เผื่อไปน้ำยังไม่เดินนะครับน้ำนิ่งสนิท น้ำนิ่งสนิทสิทธิ์บรรทม น้ำนิ่งสนิทสิทธิ์บรรทมครับผม อึบ มันเป็นปลามีพิษ โอ้ตัวเท้าถ้ำ มันเป็นปลามีพิษ มีโอกาส ปลาดึงนี่คันเราหักได้นะครับ ต้องให้มันกดกระชังลงไปอย่างเดียว ไม่นั้นขันหักได้นี่หว่ามันขันมันไม่ลง มันคว้างไอ้นี่ ปลาดึงครับผมดึงไปแล้วครับดึงไปแล้ว ดึงไปแล้ว วัด มาลงแล้วเก๋ ไม่น่าเที่ยวเลย โอ้มาลงแล้ว มาไปกองแล้ว เก๋ มาลง มาไปมุดแล้ว ไอ้ยา โคตรเซ็งเลย มาไปเกี่ยวแล้วครับ มาลงจริงๆด้วยเวรนะ เวรละ มาไปมุดแล้วครับผม มาแล้ววิน้ำไม่เดินวันนี้ตัวอะไรงี้ แล้วก็พบจริงๆด้วย น่าจะเป็นปลาหมาหลง หมาหลง เราลุด ลุด มันคายวะ มันคาย น่าจะเป็นหมาหลงนะครับคายไปแล้วครับ ผมไหม <coughs> ถ้าไม่มาล่องก็เก๋าไอ้สองอย่าง กินแบบนี้ แต่ก็ว่าเป็นมาล่องมากกว่าถ้ากินซามเรา ก็ไม่เก๋าก็มาล่องสองอย่าง ได้เหรอ ดึงครับ ดึงคามือเลย วัดนี่ไงอยู่ อยู่ครับผม ดึงคามือเลย พาไปคล้องแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว เอา เอา คนนี้แล้ว โอ้ โอ้ตายกะพงขาวครับผมมาไปแล้วเก๋แต่วิ่งจ้ะ ก็ไม่ทันเลย กะพงขาวครับเฉยเลย ก็ทำไม่ได้ช่องแคบไป ทำปืนนี่ ชอบกะพงขาวครับผม โอ้ ถ้าปลาเราก็อยู่ครับ ถ้าไม่ปลาเราก็ต้องทำใจนะครับ เรียบร้อยครับผมกะพงขาวครับบ้าไปแล้ว <laughs> วู้ฮู้ ผมก้าวใช่บ้าไปแล้ว เอา ฮะ ผมข้าวผมนึกว่ามาลงวะกินขามือเลย <laughs> ก็นึกว่ามาลง ว่า ฮะ เออ บ้าไปแล้วนี่ กะพงขาวนะครับ บ้าไปแล้วครับกินขามือเลยครับผม ผ่านนะครับ ผ่านผ่านผ่านตอนนี้ใช้ได้อยู่ครับผม นี่ เป็นกะพงขาวครับผม นี่ครับ กะพงขาววันนี้นะครับถุงหมานทำงานแล้วครับ ไปครับลุยต่อครับเมื่อกี้สายเป็นรอยนะครับผมต้องผูกใหม่ครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้เบ็ดเบอร์8เองครับสาย30 ปอนด์ยังเป็นรอยอยู่อีกนิดหน่อย เมื่อกี้ผูกมาไม่หมดนะครับนี่เป็นรอยอีกนิดหน่อยไม่เป็นไรครับไปได้อยู่ครับ ไป ไม่ใช่ นั่นหนาวตา นั่นหนาววิ่งนั่นเอาเลย นั่นวิ่งนั่น นั่นเอาตาเอาเลย เอาเลยเอาเลย <laughs> เสี่ยว โอ้ดึงอีกแล้วครับนี่ ดึง ดึง ปลาอะไรอ่ะ ฮะ ดึงอยู่ครับผม ไปได้กินโก้นี่ วัดโอ้อยู่ครับผมอยู่ เก อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ ใหญ่ด้วยครับผม บาง บาง โอ้สวิงไว้ว่างอยู่นะครับ โอ้ ไม่รู้เหมือนกันนะสวิงมันนะ ไม่รู้เหมือนกันเก๋ โอ้ บางบางข้อสวิงดูปลาใหญ่กินไม่ดูปลาอะไร บางซ้อได้ที มาเก๋ โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่รู้เหมือนกัน เก๋ ขึ้นนะเก๋ เร็ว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  ฮะ เร็วเร็วเก๋เร็ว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  เร็วเร็วเก๋เร็วเก๋ เก๋เก๋ นั่นนะ ท้อแน่ เดี๋ยวเก๋เดียว เก๋ เก๋ นั่นแน่โซเน่ โซเน่อ้าวกระพงขาวอีกแล้วมาไปแล้วสองตัวแล้วอะไรวะสองตัวแล้วผม แต่ว่าใหญ่กว่าเดิมนะ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับผม ใหญ่เลย วันนี้ถือว่าเป็นวันโชคดีอีกวันนะครับสองเหยื่อครับกระพงขาวกินคามือเลยครับนี่นะครับนี่ตัวหนึ่งครับผมตัวนี้ประมาณ5 6 7 ขีดนะครับตัวนี้ไซส์ประมาณกิโลนะครับกิโลกว่าๆได้ครับผมเฉยครับกินกับเบ็ดเบอร์8ครับนี่ ตัวนี้ใหญ่กว่านะครับเห็นไหมครับนี่ ปลาเลยครับสองตัวแล้วครับกระพงขาวผมปลาไปแล้ววันนี้ ไปครับลุยต่อครับพี่เขาให้อาหารแล้วครับ ตัวนี้ผมต้องกลับด้านไปฝั่งนี้ดีกว่าครับเพราะว่าฝั่งนู้นที่วางมันต่ำครับ ฝั่งนี้ที่วางจะสูงหน่อย กินแล้วผมโอ้ยโกดึงกูแล้วคาดแล้วโก คาดแล้วดึงกูไปเลยผมเข้าแล้วผมว่าเอาอย่างอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ นี่อยู่กับโกย อยู่กับโกอยู่กับโก
เอาวันนี้ชวนไม่ปลามา
นะเดี๋ยวผมเข้าแล้วโก
ไม่ปลาได้ดู
เอา มาอีกแล้วครับ ของแดง นี่อ่ะ ขอบคุณครับคุณโจ มันลึก คุณโจได้เก๋ว่ะแล้วเลยมัน กระบอกแดงครับตอนนี้ว่าไปแล้ว ตอนนี้เป็นกระพงแดงนะครับนี่ ตัวไม่ใหญ่ครับผมปลานะครับ อะไรนะ เอากินแล้วครับผมมันลากไปแล้วลากไปแล้วนะครับตอนนี้ ลากไปแล้วครับนี่ ลากไปแล้ว ลากไปอยู่ครับกำลังกินอยู่ครับนี่ดึง ดึง ดึงอยู่นะครับดึงอยู่นะครับผมยังไม่วัดนะครับ ต้องให้ปลากลืนเหยื่อเลยครับ วัดนี่อยู่แล้วครับผมวัดซ้ำอยู่แล้ว อยู่อีกแล้ว อยู่ครับผม เอาลุด เอาลุดได้แล้วเดี๋ยวเอาใหม่ครับตัวนี้ <coughs> เหยื่อใหญ่เกินเดี๋ยวต้องหลุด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 มาไปแล้ว6 โมงแล้วครับวันนี้ถือเป็นวันโชคดีอีกวันนะครับปลากระพงขาวกินคามือเลยครับผม แล้วก็กระพงแดงอีกตัวนึงครับนี่ ทั้งหมด3ตัวนะครับตัวนี้ไซส์กิโลกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้ประมาณเกือบกิโลครับกระพงแดงตัวเล็กตัวหนึ่งนี่3ตัวพอได้แกงนะครับไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ